ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามกลับมาพระชายาเย่จวินอ๋องมาเยือน สอง เพคะองค์หญิงสาวใช้รับคำสั่งแล้วรีบไปจัดเตรียมทันที องค์หญิงฉังผิงสังเกตเห็นใบหน้าซีดเซียวของบุตรชายจึงเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วงยายสีหน้าจึงไม่ดีเช่นนี้เล่าบาดเจ็บหนักหรือ เว่ยจวินมั่วส่ายหน้าเสด็จแม่โปรดวางใจลูกดีขึ้นมากแล้ว เพียงรีบเดินทางกลับจึงเหนื่อยมากเท่านั้นองค์หญิงฉังผิงถอนหายใจรอหมอหลวงมาตรวจดูสักหน่อย จากนั้นพักผ่อนเสียเจ้าวางใจได้พิธีแต่งงานของเจ้าแม่จะจัดการให้เรียบร้อยไม่มีทางให้เจ้าและอูสยาต้องขายหน้าเป็นแน่เว่ยจวินมั่วพยักหน้าลังเลอยู่ชั่วครู่แล้วเอ่ยเสด็จแม่เสด็จตาอูสยา องค์หญิงฉังผิงยิ้มพลางส่ายหน้าเบาๆข้านึกว่าเจ้าจะถามอันใดเสียอีกวางใจเถิดเสด็จตาของเจ้ามิใช่คนแก่หัวโบราณหลายปีมานี้ใช่ว่าจะไม่เคยเห็นหลายวันก่อนยังกล่าวชื่นชมอูสยาไว้ว่านางเป็นราวกับมรดกตกทอดจากองค์หญิงซินหยางอยู่เลย องค์หญิงซินหยางคือน้องสาวของฝ่าบาทเมื่อครั้งตกอยู่ในภาวะสงครามเพิ่งมีอายุได้สิบห้าปีคอยติดตามฝ่าบาทออกรบทางเหนือมีครั้งหนึ่งที่ฝ่าบาทได้รับบาดเจ็บระหว่างการต่อสู้ เป็นองค์หญิงซินหยางที่ให้สาวใช้สองคนช่วยพาฝ่าบาทหนีออกมา สุดท้ายสาวใช้คนหนึ่งต้องตายเพราะช่วยชีวิตฝ่าบาทองค์หญิงซินหยางบาดเจ็บสาหัสไม่นานก็จากโลกนี้ไปสาวใช้อีกคนฆ่าตัวตายตามเจ้านายเมื่อครั้งองค์หญิงจากไปมีอายุได้เพียงสิบเก้าปีเท่านั้นหลังจากก่อตั้งราชวงศ์เซี่ยนอกจากการแต่งตั้งฮองเฮาแล้ว อย่างที่สองคือการแต่งตั้งน้องสาวของตนเป็นองค์หญิงซินหยางและสาวใช้ทั้งสองถูกแต่งตั้งให้เป็นเซียงจวินหนึ่งในความเป็นจริงสำหรับสตรีแล้วนับว่าเป็นจุดที่สูงเลยทีเดียวทันใดนั้นสีหน้าเว่ยจวินมั่วกลับดูไม่ดียิ่งขึ้น แน่นอนองค์หญิงฉังผิงย่อมรู้ดีว่ายายจึงเป็นเช่นนั้นยกมือขึ้นลูบหลังเป็นการปลอบโยนบุตรชายวางใจเถิดฝ่าบาทรู้ดี ยิ่งไปกว่านั้นอุสยาเพิ่งกลับมาถึงจินหลิงได้ไม่นานฝ่าบาทจะชื่นชมนางก็มิใช่เรื่องเสียหาย เว่ยจวินม่วงเงียบกลัวว่าหากดีเกินไปอาจจะเป็นภัยเอาได้ ท่านอ๋ององค์หญิงและซื่อจือทางด้านนอกสาวใช้พยายามห้ามจิ้งเจียงจิ้นวินอินที่ทำท่าจะพุ่งตัวเข้ามาอย่างเร่งรีบใบหน้าเว่ยจวินมั่วทะมึนขึ้นขณะกำลังจะลุกขึ้นกลับถูกองค์หญิงฉังพิงคว้าเอาไว้เอ่ยเสียงเรียบให้เขาเข้ามา คนที่ตามมามิได้มีเพียงแต่จิ้งเจียงจวินอ๋องยังมีชายารองเฝิงซื่อตามเข้ามาด้วยสีหน้าทั้งสองดูไม่ดีนักเมื่อเห็นว่าทั้งสองคนเดินเข้ามาแล้วองค์หญิงฉังผิงจึงเปิดเปลือกตาขึ้นเอ่ยเสียงเรียบท่านอ๋องมาเวลาเช่นนี้มีธุระใดหรือจิ้งเจียงจวินอ๋องส่งเสียงหยัน กวาดตามองเว่ยจวินมั่วยายกลับมาถึงแล้วไม่รู้จักไปคารวะที่เรือนใหญ่แล้วข้าจะมาที่นี่ด้วยตนเองไม่ได้เลยหรือ องค์หญิงฉังผิงมองเขาด้วยความแปลกใจดวงตาเขียนชัดเจนเจ้าเป็นบ้าไปแล้วหรือเขารอจวินเอ๋อไปคารวะตั้งแต่เมื่อใดกันหลายปีมานี้แทบไม่อยากให้จวินเอ๋อโผล่หน้าไปให้เห็นด้วยซ้ำและในตอนแรกเป็นเขาเองที่เอ่ยปากบอกว่าจวินเอ๋อจะไปไหนมาไหนไม่จำเป็นต้องรายงานเขา ยามนี้กลับคิดเอาฐานะบิดามาเสียดสีแล้วหรือ เห็นได้ชัดว่าจิ้งเจียงจวินอ๋องยังจำวาจาของตนได้ส่งเสียงหยันหันหน้าหนีหลีกเลี่ยงการสบตากับองค์หญิงฉังผิง องค์หญิงฉังผิงเองก็ไม่สนใจเพียงเอ่ยขึ้นท่านอ๋องเชิญนั่งก่อนเถิดและทำราวกับชายารองเฝิงด้านข้างนั้นไร้ซึ่งตัวตนแม้ชายารองเฝิงจะยกตนเป็นนายหญิงของจวน แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าองค์หญิงย่อมไม่กล้าอวดดี องค์หญิงไม่บอกให้นางนั่ง นางจึงจำต้องยืนยืนนิ่งอยู่ด้านหลังจิ้งเจียงจวินอ๋องด้วยท่าทางน่าสงสารพลางส่งสายตาไปหาเขาทว่าจิ้งเจียงจวินอ๋องนั้นราวกับกำลังไตร่ตรองว่าจะเอ่ยเช่นไรดีมิได้สนใจสายตาที่นางส่งให้ องค์หญิงฉังผิงเอนกายพิงพนักนุ่มด้วยท่าทางเหนื่อยล้าเอ่ยขึ้นเสียงเรียบท่านอ๋องมีเรื่องอันใดก็เอ่ยมาตามตรงเถิดจวินเอ๋อเพิ่งกลับมายังต้องเข้าวังไปเข้าเฝ้าอีก จิ้งเจียงจวินอ๋องกระแอมไอมองไปยังองค์หญิงฉังผิงด้วยท่าทีลังเลทว่าชายารองเฝิงที่ยืนอยู่ด้านหลังกลับทนไม่ไหวเอ่ยปากขึ้นมาว่าองค์หญิงเพคะซื่อจือท่านอ๋องอยากถามข่าวคราวของเจอเอ๋อและปัวเอ๋อเพคะ องค์หญิงฉังผิงขมวดคิ้วสงสัยหันกลับไปหาจิ้งเจียงจวินอ๋องจิ้งเจียงจวินอ๋องจึงพยักหน้าเอ่ยยืนยันเป็นเช่นนั้น เว่ยจวินมั่วหลุบตาลงตั้งแต่ข้าได้รับบาดเจ็บก็มิได้ควบคุมกองทัพซ้ายอีก เรื่องของเว่ยจวินเจ๋อและเว่ยจวินปัวหากอยากรู้คงต้องถามกับเอ้อกัวกง เมื่อได้ยินเช่นนั้นสีหน้าของจิ้งเจียงจวินอ๋องพลันไม่น่ามองขึ้นมาเอ่ยด้วยน้ำเสียงไม่พอใจในเมื่อเจ้าดูแลทัพซ้ายไม่ได้ใหญ่จึงไม่ยกตำแหน่งที่ดีเช่นนั้นให้กับเจ๋อเอ๋อและปัวเอ๋อ ก่อนหน้านั้นเจ้ากลัวพวกเขาจะมาแย่งความดีความชอบของเจ้าก็ช่างเถิดยามนี้เจ้าทำศึกไม่ได้แล้วกลับไม่คิดคำนึงถึงพวกเขาบ้างเล่าเจ้าคนกินในขายนอกสองข้าจริงๆเลย เว่ยหงเฟยเจ้าหุบปากเดี๋ยวนี้องค์หญิงฉังผิงตบโต๊ะเสียงดังตะโกนออกมา จิ้งเจียงจวินอองไตหลายปีมานี้เขาไม่สนใจใยดีเว่ยจวินมั่วองค์หญิงฉังผิงเองก็ไม่คิดสนใจเขาแต่ตั้งแต่ฝ่าบาทมีราชโองการพระราชทานสมรสให้กับเว่ยจวินมั่วองค์หญิงฉังผิงก็แสดงโทสะต่อเขามาสองครั้งแล้ว นั่นทำให้เขารู้ได้ว่ามีบางอย่างในใจองค์หญิงฉังผิงที่ค่อยๆเปลี่ยนไปทำให้เขารู้สึกไม่สงบ ดวงตาสีม่วงของเว่ยจวินมั่วที่ถูกปกคลุมไปด้วยขนตาหนาเผยให้เห็นถึงความเย็นชาเอ่ยเสด็จแม่อย่าได้โกรธเลยพะยะค่ะ องค์หญิงฉังผิงส่งเสียงหยันลุกขึ้นมายายบุตรชายของข้าต้องไปหาตำแหน่งดีๆเพื่อพวกเขากันเล่าเมื่อครั้งจวินเอ๋อเข้าไปอยู่ในกองทัพมีใครหาตำแหน่งดีๆให้เขาหรือไม่ถ้าไม่มีความสามารถมากพอก็อยู่แต่ในจวนไปเสียอย่าได้เที่ยวออกไปให้ขายหน้าเลยจะดีกว่า องค์หญิงชายารองเฝิงขมวดคิ้วมุ่นเอ่ยองค์หญิงท่านเข้าใจท่านอ๋องผิดแล้วเพคะท่านอ๋องหวังดีกับจวนของเรา หากเจอเอ๋อและปัวเอ๋อมีกองกำลังต่อไปจะได้คอยสนับสนุนซื่อจื่อมิใช่หรือยิ่งไปกว่านั้น หากคนอื่นรู้ว่าครอบครัวเราพี่น้องไม่ปรองดองชื่อเสียงของซื่อจื่อคงองค์หญิงฉังผิงยิ้มเย็นเอ่ยตอบในเมื่อเป็นเช่นนี้ยายต้องออกหน้าให้เพียงเว่ยจวินเจ๋อและเว่ยจวินปัวเล่ายายไม่ออกหน้าเพื่อเว่ยจวินอี้บ้างเล่าข้าคิดว่าเลี้ยงสุนัขก็ควรเลี้ยงตัวที่ว่านอนสอนง่ายจะดีกว่าจวินเอ๋อเจ้าว่าใช่หรือไม่ สีหน้าชายารองเฝิงพลันแปรเปลี่ยนมองจิ้งเจียงจวินอ๋องด้วยสายตาขุ่นเคืองในใจแทบอยากฉีกองค์หญิงช้างพิงออกเป็นชิ้นๆสตรีผู้นี้ไม่ยึดกฎปฏิบัติตามหลักสตรียังกล้าด่าว่าบุตรชายของนางเป็นสุนัขอีก เว่ยจวินมั่วที่นั่งอยู่ด้านข้างเอ่ยเสด็จแม่กล่าวได้ถูกต้องแล้วพะยะค่ะหากเว่ยจวินอี้เชื่อฟังหลายวันก่อนเสด็จลุงชีอ๋องบอกว่ามีตำแหน่งที่ยังขาดคนไม่แน่ว่าอาจจะมีตำแหน่งดีๆให้เขาได้บ้าง ใบหน้าอ่อนหวานของเฟิงซื่อแข็งขึ้นวาจานี้ของเว่ยจวินมั่วหากแพร่งพรายออกไปสองแม่ลูกเว่ยจวินอี้และมารดาคงวิ่งแจ้นเข้าหาองค์หญิงฉังผิงเป็นแน่แม้ชีอ๋องจะมิได้มีกำลังทหารมากมายเท่าเยี่ยนอ๋องแต่จะมองข้ามไม่ได้ ทุกวันนี้ระบบการสอบรับราชการนั้นสมบูรณ์แบบฝ่าบาทดึงคนจากตระกูลขุนนางน้อยลงอย่างมากแม้ยังพอมีอยู่ก็ล้วนเป็นบรรดาลูกหลานเชื้อสายหลักเท่านั้นจึงจะมีสิทธิ์เชื้อสายรองจะต้องไปสอบด้วยตนเอง หรือไม่ก็เข้าร่วมสงครามได้รับความดีความชอบจากการทำศึกจึงจะได้รับการเลื่อนขั้น เส้นทางนี้ดูจะเป็นไปได้มากกว่า พวกเจ้าหมายความเช่นไรต่อให้จวนจิ้งเจียวจิวยิงจิ้วจิ๋วของข้าจะตกต่ำเพียงใดก็ไม่มีวันไปอ้อนวอนผู้อื่นจิ้งเจียงจวินอ๋องกล่าวด้วยใบหน้าทะมึนเพราะความสัมพันธ์ต่อองค์หญิง ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างจวนจิ้งเจียงจิ้นอินอ้องต่อจวนเยี่ยนอ๋องและจวนชีอ๋องเย็นชาเป็นอย่างมากเยี่ยนอ๋องและชีอ๋องรักน้องสาวและหลานมากเพียงใดก็ยิ่งเกลียดเว่ยหงเฟยเท่านั้น โดยเฉพาะชีอ๋องเดิมเป็นคนใจร้อนมุทะลุเมื่อกลับจีนหลิงยามใดเขาไม่เคยไว้หน้าจิ้งเจียงจวินอ๋องทุกครั้งที่พบเจอ หนึ่ง เซียงจวินตำแหน่งท่านหญิง สอง กินในข่ายนอกหมายถึงพวกที่ได้ผลประโยชน์ทางฝั่งหนึ่งแล้วแต่เมื่ออีกฝ่ายเสนอให้มากกว่าก็รีบเอาเรื่องของฝ่ายแรกไปบอกคล้ายกับคำว่าเกลือเป็นหนอนหนอนบ่อนไส้ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่กลับมา พระชายาเย่จวินอ๋องมาเยือน สาม เมื่อได้ยินจิ้งเจียงจวินอ๋องกล่าวเช่นนั้นใบหน้าของชายารองเฝิงจึงมีรอยยิ้มปรากฏขึ้นมาแม้แต่ดวงตาที่มองไปยังองค์หญิงฉังผิงยังมีความท้าทายเจ้าเก่งเพียงใดสูงส่งเพียงใดท่านอ๋องก็ยังเข้าข้างข้ามิใช่หรือดวงตาองค์หญิงฉังผิงจมลึก ยังไม่ทันได้เอ่ยปากก็ได้ยินเสียงฟิวดังขึ้นแสงสีเงินวาดผ่านไปชารายารองเฝิงรู้สึกเย็นวาบขึ้นมาที่ข้างแก้มลูกดอกสีเงินปักเข้าที่ผนังซึ่งอยู่ด้านหลังของนางชายารองเฝิงยกมือขึ้นปิดบังใบหน้ากรีดร้องขึ้นมาด้วยความตกใจ แม้กำลังภายในของเว่ยจวินมั่วจะหายไปแต่กับชายารองเฝิงผู้นี้การขว้างปาลูกดอกในระยะนี้นับว่าเหลือเฟือแล้ว หากใช้สายตาแบบนั้นมองเสด็จแม่อีกระวังชีวิตเจ้าไว้ให้ดีเว่ยจวินมั่วเอ่ยขึ้นเสียงเรียบ ชายารองเฝิงตกใจแขนขาอ่อนแรงล้มลงไปกอดขาจิ้งเจียงจวินอ๋องร่ำให้สะอึกสะอื้นจิ้งเจียงจวินอ๋องโกรธจนตัวสั่นชี้หน้าด่าทอเว่ยจวินมั่วว่าเป็นตัวอัปมงคลเว่ยจวินมั่วยังคงยิ้มเย็นเว่ยหงเฟยเคยคิดว่าเขาเป็นบุตรชายตั้งแต่เมื่อไหร่กัน สุดท้ายจิ้งเจียงจิ้นจองจำต้องพาชายารองเฝิงเดินออกไปด้วยความโกรธห้องโถงกลับมาว่างเปล่า องค์หญิงฉังผิงนั่งเอนหลังพิงพนักหลับตาลงด้วยความเหนื่อยล้าเว่ยจวินมั่วมองท่าทีเฉยเมยของมารดาเงียบๆจนปัญญาอยู่ในใจ เสด็จแม่ องค์หญิงฉังผิงโบกมือบอกเป็นในไม่ให้เขาพูดแล้วก่อนจะลืมตาขึ้นมาเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนจวินเอ๋อมารดารู้ว่าเจ้าจะเอ่ยสิ่งใดเจ้าวางใจเถิดมารดาไม่มีความเจ็บปวดมานานแล้ว ความหวังเดียวตอนนี้ของมารดาคือเห็นเจ้ากับอุสยาได้แต่งงานมีชีวิตที่งดงามในภายภาคหน้าเว่ยจวินมั่วพยักหน้ามารดาโปรดวางใจอุสยดีมากพะยะค่ะ องค์หญิงฉังผิงพยักหน้าใช่อุสยดีมาก นางกล้าหาญมากกว่าแม่ และมีความสามารถจวินเอ๋อได้แต่งกับนาง แม่ก็วางใจแล้ว เรือนจี้ช่างหนานกงมั่วยิ้มพลางปลอบโยนเหล่าสาวใช้ที่กำลังตื่นเต้นต่อการกลับมาของนางนั่งเอนหลังด้วยท่าทีเกียจคร้านฟังเหล่าสาวใช้เล่าถึงเรื่องราวตลอดหลายวันที่ผ่านมาตั้งแต่หนานกงมั่วออกเดินทางหนานกงชวีก็มัวแต่ยุ่งกับการเข้าสังคม ดังนั้นจวนชูกัวกงจึงกลายเป็นสนามรบระหว่างเจิ้งซื่อหลินซื่อและหนานกงซูทั้งสามคนว่ากันว่าสตรีสามคนในละครเรื่องเดียวกันไม่ผิดเลยจริงๆ ตลอดหลายวันมานี้บรรดาบ่าวในจวนชูกัวกงเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงคำว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกเจิ้งซื่อและหลินซื่อแย่งอำนาจกัน ออกคำสั่งคนต่อคนหลินซื่อนึกว่าตนเองนั้นมีหนานกงชวีคอยหนุนหลังอีกทั้งเจิ้งซื่อยังถูกหนานกงไหวลงโทษอยู่จึงมีความมั่นใจในตนเองขึ้นมากล้าเผชิญหน้ากับเจิ้งซื่ออย่างโจ่งแจ้งทว่าเจิ้งซื่อนั้นหยั่งรากลึกในจวนชูกัวกงมากว่าสิบปีมีหรือจะโค่นได้ง่ายๆและยังมีหนานกงซูที่อารมณ์ไม่ดีก่อเรื่องวุ่นวายให้คนได้หัวเราะเยาะไม่หยุดไม่หย่อนทำให้บ่าวรับใช้ในจวนพากันเหนื่อยหน่ายไปทั่วหน้ากลายเป็นละครฉากใหญ่ให้คนเรือนจี้ช่างได้รับชม น่าเสียดายหลังจากหนานกงไหวมาถึงเจิ้งซื่อและหนานกงซูนั้นไปยืนร่ำให้ต่อหน้าหนานอกงไหวความเย่อหยิ่งในอำนาจของหลินซื่อจึงได้สิ้นสุดลงดังนั้นยามนี้อำนาจในจวนจึงกลับคืนสู่กำมือของเจิ้งซื่อเรียบร้อยแล้ว ได้ยินเช่นนี้หนานกงมั่วทำเพียงเลิกคิ้วขึ้นไม่ออกความคิดเห็นใดๆแม้รู้สึกว่าหนานกงไหวใจอ่อนกับเจิ้งซื่อเกินไปแต่นั่นเป็นเรื่องของหนานกงชวีไม่ใช่เรื่องของหนานกงมั่วผ่านไปอีกหนึ่งเดือนนางก็ต้องออกเรือนแล้ว บุตรีที่แต่งออกเรือนไปไม่จำเป็นต้องยุ่งเรื่องในจวนตนเอง คุณหนูใหญ่แม่นมเคียงกายขององค์หญิงฉังผิงส่งของขวัญมาเยี่ยมเยียนคุณหนูใหญ่เจ้ากะสาวใช้รายงานด้วยท่าทางนอบน้อมมาจากด้านนอก หนานกงมั่วลุกขึ้นเอ่ยเชิญเข้ามาเถิด ไม่นานก็มองแม่นมสองคนเดินตามสาวใช้เข้ามาด้านหลังมีสาวใช้จวนจิ้งเจียงจวินอองตามมาด้วย ในมือของสาวใช้ทุกคนล้วนถือกล่องเอาไว้ยืนอยู่ด้านหลังแม่นมด้วยท่าทางสุภาพหนานกงมั่วลุกขึ้นไปต้อนรับด้วยตนเอง แม่นมผู้ทำหน้าที่เป็นผู้นำรีบคานว่าเอ่ยบ่าวคานว่าคุณหนูหนานกงเจ้ากะหนานกงมั่วเอ่ยด้วยรอยยิ้มรบกวนแม่นมทั้งสองต้องมาด้วยตนเองแล้วแม่นมทั้งสองรีบเอ่ยองค์หญิงได้ข่าวว่าคุณหนูบาดเจ็บ จึงมีรับสั่งให้บ่าวนำของบำรุงมาให้คุณหนูใหญ่ได้บำรุงร่างกายเจ้ากะ หนานกงมั่วยิ้มขอบพระทัยองค์ที่ห่วงใยข้ามิได้เป็นอะไรมากก่อนข้าออกเดินทางองค์หญิงทรงป่วย ยามนี้ดีขึ้นแล้วหรือไม่ แม่นมเอ่ยตอบด้วยรอยยิ้มคุณหนูใหญ่โปรดวางใจสาวใช้เคียงกายขององค์หญิงดูแลเป็นอย่างดีดีขึ้นมากแล้วเจ้ากะ ตอนนี้เห็นซื่อจื่อและคุณหนูใหญ่กลับมาอย่างปลอดภัยจิตใจองค์หญิงก็ดีขึ้นมากทีเดียว หากคุณหนูใหญ่พอมีเวลาองค์หญิงยังเชิญไปเที่ยวเล่นที่จวนด้วยนะเจ้ากะหนานกงมั่วยิ้มถึงตอนนั้นข้าคงต้องรบกวนองค์หญิงเสียแล้ว แม่นมทั้งสองพึงพอใจต่อคุณหนูใหญ่หนานกงผู้นี้เป็นอย่างยิ่งพวกนางล้วนเป็นบ่าวรับใช้เคียงกายองค์หญิงมาหลายปีความสัมพันธ์ขององค์หญิงและท่านอ๋องไม่ดี พวกนางที่เป็นเพียงบ่าวรับใช้คงได้แต่คาดหวังกับซื่อจื่อและว่าที่ชายาของซื่อจื่อเสียแล้วแม้พวกนางจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีมีองค์หญิงอยู่ใครก็ไม่อาจทำอันใดพวกนางได้ แต่อย่างไรเสียการมีพระชายาซื่อจื่อที่อ่อนโยนหลักแหลมมีมารยาทก็ต้องดีกว่ามีพระชายาซื่อจื่อที่หยิ่งผยองออย่างแน่นอน หนานกงมั่วพูดคุยกับแม่นมทั้งสองอยู่ชั่วครู่จึงได้เชิญแม่นมหลานออกไปส่งทั้งสองด้วยตนเองก่อนกลับแม่นมหลานยังได้สั่งสาวใช้เตรียมห่อผ้ามอบให้แม่นมทั้งสองและบ่าวรับใช้ที่ตามมาด้วยไปคนละห่อในห่อผ้านั้นมีเงินตราที่เรือนจี้ช่างเอาไว้แจกเป็นรางวัลแก่บ่าวรับใช้ ทำให้พวกนางยิ่งมีรอยยิ้มงดงามเบิกบานมากยิ่งขึ้นบ่าวรับใช้กลับไปถึงจวนจิ้งเจียงจิ้นอินอ้องแล้วจึงได้ป่าวประกาศถึงความเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อและจิตใจที่ดีงามของพระชายาซื่อจื่อไม่หยุด ทำให้พระชายารองเฝิงโกรธนฉีก้าไปแล้วมิรู้กี่ผืนต่อกี่ผืนโกรธจนแทบอยากฉีกปากของบ่าวพวกนั้นไปด้วย เพียงน่าเสียดายบ่าวรับใช้เหล่านั้นล้วนเป็นคนขององค์หญิงต่อให้ขวางหูขวางตานางเพียงใดก็มิอาจไปสั่งสอนได้ แม่นมหลานกลับมาถึงห้องหนังสือมองไปยังหนานกงมั่วที่กำลังจัดการกับสมุดบัญชีเอ่ยด้วยรอยยิ้มองค์หญิงดีกับคุณหนูใหญ่มากจริงๆคุณหนูที่ล่วงลับไปแล้วคงวางใจได้แล้วเจ้ากะ หนานกงมั่วเงยหน้าขึ้นมายิ้มบางๆแม่นมวางใจก็เพียงพอแล้วองค์หญิงเป็นคนดี แม่นมหลานพยักหน้าเดิมคิดว่าคนในวังนั้นคบหายากยามนี้เห็นแล้วว่าอย่างน้อยองค์หญิงฉังผิงก็โปรดปรานคุณหนูใหญ่บางครั้งสำหรับสตรีแล้วการมีแม่สามีประเสริฐสำคัญกว่ามีสามีที่ดีด้วยซ้ำอย่างไรเสียสามีขอเพียงไม่ออกนอกลู่นอกทางเช่นนั้นก็นับว่าให้เกียรติมากแล้ว แต่แม่สามีกลับมิใช่ผู้ที่คิดหวังอยากให้เกียรติก็จะให้เกียรติตนได้ง่ายๆตั้งแต่โบราณโบราณมีเรื่องเล่าหลายเรื่องที่เอ่ยถึงคุณหนูผู้ดีถูกเอาอกเอาใจเมื่ออยู่ในจวนทว่าเมื่อออกเรือนแล้วกลับต้องโดนแม่สามีดุด่าว่ากล่าวพร่ำสั่งสอน รายงานคุณหนูพระชายาเย่จวินออกมาเจ้ากะ นายท่านเชิญคุณหนูใหญ่ออกไปต้อนรับด้วยเจ้ากะด้านนอก เสียงสาวใช้จากเรือนด้านหน้าเอ่ยรายงานหนานกงมั่วเลิกคิ้วเอ่ยขึ้นด้วยความตกใจเล็กน้อยพระชายาเย่จวินอ๋องงั้นหรือนางมาได้อย่างไร พระชายาเย่จิ้นอ๋องสวนหยืนควรพักผ่อนดูแลครรภ์อยู่ที่จวนมิใช่หรือต่อให้นางมิได้ตั้งครรภ์ด้วยความสัมพันธ์ของจวนชูกัวกงและจวนเอ้อกัวกงในยามนี้ก็ไม่ควรมาที่จวนแห่งนี้ถึงจะถูก หุยเสวีย หุยเสวียปิดปากกลั้นขำเกรงว่าพระชายาเย่จวินอ๋องคงมิได้มาพบคุณหนูใหญ่เจ้ากะคงจะมาหาคุณหนูรองเสียมากกว่าได้ยินมาว่าอีกสองวันเย่จวินอ๋องก็จะกลับมาถึงแล้วพระชายาเย่จวินอ๋องจึงอยากรับคุณหนูรองเข้าจวนให้เร็วที่สุด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ